อ๋อมีน้ำสาดเสียงสมาธิเอาเอียงเอียง อย่างนี้เหรอ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะแม่
น้องกาย
แล้วเบบี้เกนเบบี้เกนไปไหนคะ
<laughs> แล้วก็เบบี้เกนนะคะ เกนไปเอาห่วงยางเบบี้เกนเนี่ยที่ห้อง
หายไปเลยไม่รู้มาถูกเปล่าตอนนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ที่โรงแรม Anantara Vacation Club Mai Khao Phuket ค่ะ
โอเคคลิปที่แล้วนะคะเราก็รีวิวทั้งที่พักนะทั้ง
ใช่ห้อง Kids Club นะคะ
Kids Club อะไรอย่างงี้ใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดู
วันนี้เราจะพาทุกคนมาว่ายน้ำ
นี่เมื่อกี้นะแต่งตัวออกมาค่ะเป็นไงฮะ
โอ้โหฝนตก
ฝนตกนี่แล้วกว่าจะได้รออีกทีโอ้โหแต่ฟ้านี่เราฝนหยุดแล้วแต่ว่า
ฝนตก
เราความฝัน
ฟ้าแดดหายไปไหนไม่รู้
เอา
<laughs> อ่ะไปเล่นสระว่ายน้ำเด็กตรงนี้กันก่อนดีกว่านะคือสระว่ายน้ำจะแบ่งเป็น2โซนนะคะ
ใช่ค่ะ
โซนซ้ายมือเนี่ยจริงๆอย่างนี้ต้องบอกว่าจริงๆมีสระว่ายน้ำที่ห้องพักเราด้วย
ถูก
ใช่ป่ะเป็น Pool วิลล่าใช่ไหมกายแต่ว่ามันเล็กไปแต่เนี้ย
ใช่
อันนี้จะเป็นเมน
มันน่าเล็กกว่าเยอะ
Pool นะคะเป็นสระหลักของโรงแรมแล้วก็อันนี้จะเป็น
นี่
สระว่ายน้ำเด็ก
นะคะอันนี้โอ้นี่น่าเล่นดีนะคะเนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำเด็กนะคะซึ่งเดี๋ยวเราเล่นตรงนี้ดีกว่าเล่นไหมเกณฑ์ ฮะเล่นเหรอเอาล่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มสไลเดอร์กาย ไปเปิดได้หน่อยแล้ว
เอาหัวเปียกไหมหรือไม่
เปียกได้เลยลุยเลย ฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา
เปียกแล้ว
อะไรเนี่ยไปสิไป โอ้มีลาดน้ำนะมาม่าประคองลูกตรงนี้นะตรงนี้มีกับดักอีกหนึ่งที่นะ
เมื่อกี้นั่งรอเธออยู่
ฮะ
น้ำเททีก็สะดุ้งตัวชิดมาม่าที
เอาเร็วๆดิมาม่าก็ต้องคุ้มกันไป
ไม่ถ่ายรูปก่อนมาม่ายังไม่เปียก
ถ่ายรูปไหน ถ่ายรูปอะไรไงอ่ะ
นี่ไงถ่ายกับสระ
ก็เปียกไปเลยเนี่ยตรงเนี้ยไม่เป็นไรมันจะได้มันๆโอ้โหอันนี้รุนแรงนิดนึง
ไม่เอา เร็วมาก
นี่ระวังนะตรงเนี้ยมันจะมีสาดน้ำเห็นไหม
อ่ะรีบไปก่อนไปก่อนดีกว่า
ไปมาเร็ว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 ไป บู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 อ่ะไปคนละสระนี่กายไปเร็วซ้ำลงมา โอ้โหมันทำไมหน้าทิ่มอย่างนั้นล่ะคะอ่ะไป ตอนนี้นะคะ ผู้คนก็เริ่มกลับมาว่ายน้ำแล้วนะนี่เขามี Wibit ค่ะนี่มันเป็น Wibit นี่โอ้โห น้ำลึกไหมคะเกต เย็นถึงเหรอโอเคมาดูเกตดูเกต <laughs> ต่อไปนะครับกายจะมาโชว์ Wibit อันนี้เนี่ยโอ้โห Wibit จริงๆพ่ออินก็เป็นเจ้าพ่อ Wibit นะฮะถ้าเคยดูคลิปก่อนๆอ่ะกายจะเริ่มแล้วอ้าวพร้อมครับ <laughs> เอาตรงนู้นก็ล้ม <laughs> อะไรเนี่ยโอ้ตกไปเริ่มใหม่ตกไปเริ่มใหม่ใครตกไปเริ่มใหม่
นี่เหมือนเป็นน้ำเกลือนะ
ฮะน้ำเกลือเหรอคะอ๋อเกสผ่านไหมเกสไปลองใหม่ดูสิ ฮะ
โอ้โห
ลองใหม่อุ้ยแล้วคนนี้ล่ะเกณฑ์เหรอ เกณฑ์เหรอ <laughs> คือต้องบอกว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะตรงนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นโรงหนังด้วยมาใช่ป่ะ
ใช่หนังกลางแปลงตอนทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง
หนังกลางสระดีกว่าเขาเรียก dive in นะ
ใช่ วันอังคารศุกร์เสาร์
อ่ะมาพร้อมๆกันเลยใครตกนะป๊าป๊าจับกิน ถ้าตกนะช็อตไฟฟ้าเลยนะหนักเลยนะ ไปเร็ว โอ้โอ้ เอาตีดีแล้วเอาตกนี่งานที่จับ โอ้ยเอากายรอดอ้าวเอาเจเจเอารอก่อนรอก่อนเอาเจเจตกนะจับเลยนะ 1 2 3เอาเรียบร้อย เอาไปไหนแล้วโอ้มัน ฉวยโอกาสรอดไปนู่นเลยเหรอ กายไปต่อกายเป็นผู้รอดชีวิตไอ้ตรงนี้มันเป็นอะไรอะฮะ
เดินไหม
ฮะ
เป็นสไลเดอร์
อ๋อตรงนี้เป็นสไลเดอร์สุดท้ายเหรอเดี๋ยว นะ จริงเหรอ แล้วอันนี้เป็นอะไรเป็นแค่เป็นแท่งๆเฉยๆเหรอ
เป็นแท่ง
อ๋อ แล้วนี่สุดทางตรงนี้อีกทีหนึ่ง อ๋อโอ้โห แบบนี้ โอ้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  เกณฑ์ก็มาด้วยเหรอ ไหนดูดิเกณฑ์ได้เปล่า1 2 3ไป โอ้โหมันโยกมันเยก โอ้ เกณฑ์ก็มาเหรอ นี่โอ้มันจะโยกหน่อยนิดนึงนะฮะโอ้เกณฑ์ก็มาได้เหรอ อ๋อมันเลยไม่ล้ม <laughs> โอ้โอ้โอ้ มาได้ไหม เอาเกณฑ์ก็มานะโอ้โห <laughs> เอาไปแล้วเกณฑ์เดินแล้ว เอามีน้ำสาดเสียงสมาธิเอาเอียงเอียง1 2 3โอ้เอาเกณฑ์มาขึ้นตรงนี้ทำไมล่ะเกณฑ์ เอ้ยวิ่งมาเอาไกลเร็ววิ่งเร็ว เอาไก่ <laughs> ทำไมอย่างเงี้ย เอาเจเจยังไงเนี่ย
จะบ้า <laughs> จะเริ่มเลย อ๋อ เขาจะไปเริ่มตรงนู้นเราก็จะดู ป๊าป๊าเล่น Wibit กันนะคะมาเริ่มเลยมาเลย ว้า <laughs> มาเริ่มเลย เมื่อไหร่จะได้เริ่มเนี่ยสองคู่เนี้ย กาย มาไม่ถึงหรอก ว้า <laughs> ตอนนี้คือกล้องสั่นมากนะคะเรือโคงเคงมากป๊าป๊า ทำอะไรอ่ะ
เอามามาบ้างเอามามาบ้าง เอาละตอนนี้นะคะเราก็จะมีทีมแล้วค่ะ ทีมขนมครกอ่ะ เกสคนแรกดึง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 ตก อ่ะมาแม่แอนค่ะแม่แอน เอา มาเร็วเร็วมามา มามาเร็วเร็วไม่ตีไม่มีวิ่งวิ่ง เอา แม่แอนค่ะ1 2 3ลุย เอาแล้วมีวิ่งกลับมาอีกอ่ะ เอามาแอนแล้ว1 2 3 นะช่างตัดขึ้นรีเพย์หน่อยสิจังหวะตกน้ำ เดี๋ยวจะให้โอกาสแม่แอนแก้ตัวใหม่ มาเลยพร้อม1 2 3ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จังคงล่วงต่อไปเกณฑ์มาม่าทำไปได้เหรอ ไม่ได้เลยเหรอฮะ อย่างนี้เหรออ๋อแม่แอนเทค3แล้วค่ะเปลืองฟิล์มมากคนนี้ โอ้ยข้างหลังนี่เขากลางทีวีแล้วค่ะ แอนดูข้างหลังแอนเธอดิ <laughs> ถ่ายทอดสดแล้วนะ1 2 3เลย ดึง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  อุ้ยท่าเหมือน ปลาวาฬเกยตื้นจะเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะมีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา <laughs> ไปต่อไปต่อไอ้จบทางแล้ว จบทางแล้ว ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยมาดึง2 3ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  เก่งมาก มาเลยปิดคลิปกันดีกว่าวู้ ยู อ้าว โอ้ยเฮ้ยเปียกน้ำหมดกล้องตายแล้ว ผมมาดิ
หัวเราะเยอะดีนะ
อ่ะก็เป็นความสนุกนะคะใครอยากมาแบบนี้ก็มาได้ที่
Anantara Vacation Club Mai Khao Phuket
ไม้ขาวภูเก็ตมาแล้วหนังมาหนังมาแล้ว นั่งดูกันใหญ่ ซิบ้าเหรอโอ้บ้าดูหนังนะโอ้บ้า <laughs> นี่มี happy มีความสุข นี่ของเกสมาแล้วอุ้ย
ขอบคุณ
อลังการมากเลยเกส
สุดมาก โอ้โห
ฮะ โอ้นี่นะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศของครอบครัวจริงๆเลยนั่งดูหนัง
ว่ายน้ำเสร็จนี่มานั่งกินข้าวกินข้าว้ไปดูหนังกลางแปลงไปด้วยโอ้โหอะไรมันจะ perfect
โอ โอ้ ฟินนะคะอ่ะใครอยากมาแบบนี้นะคะก็มาได้ที่
Anantara Vacation Club Mai Khao Phuket ค่ะ
วันนี้ bye bye ดีกว่าค่ะ bye bye
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย